มีการขีดเส้นแบ่งดินแดนออกเป็นประเทศไทยและประเทศกัมพูชา โดยใช้เทือกเขาพนมดงรักเป็นแนวเขตแดนธรรมชาติ ปราสาททั้งสองซึ่งอยู่ใกล้เส้นพรมแดนอย่างยิ่ง จึงกลายสภาพเป็นสมรภูมิรบ ชาวกัมพูชาอ้างสิทธิ์ว่าปราสาทนี้ตั้งอยู่ในเขตหมู่บ้านแชสลับ ขุมโคกขปัว และสรุกบันเตียอมปือ จังหวัดอุดรมีชัย ส่วนฝั่งไทยตั้งอยู่ในอำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ การเป็นเจ้าของปราสาทอยู่ในกรณีพิพาทพรมแดนไทยกัมพูชา และเคยมีการโจมตีของทหารใกล้ปราสาทมาแล้วในอดีต สมรภูมิเดือดจากข้อพิพาทสู่การสู้รบ ความขัดแย้งบริเวณพรมแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะรอบปราสาทตาควายและปราสาทตาเมือนธม มีรากเหง้ามาจากปัญหาข้อพิพาทเรื่องอาณาเขตที่สะสมมานานหลายปี ปัญหาเหล่านี้เกี่ยวข้องกับเส้นเขตแดนที่ไม่แน่ชัด ซึ่งเป็นผลสืบเนื่องมาจากการปักปันเขตแดนในยุคล่าอาณานิคม โดยเฉพาะเมื่อฝรั่งเศสเข้ามามีบทบาทในอินโดจีน และกำหนดเส้นแบ่งดินแดนระหว่างสยามกับกัมพูชาในขณะนั้น แผนที่บางฉบับที่ฝรั่งเศสทำขึ้น โดยไม่ได้รับความเห็นชอบจากฝ่ายไทยทำให้เกิดความคลาดเคลื่อน และกลายเป็นต้นเหตุของข้อพิพาทต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน